สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิ พามาตามแนวทางของ อาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นกะ มีแนวทางสิมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะงวดที่แล้วเลขของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นกะเข้า หนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่างไว้อยู่ที่ล่างแต่ว่ามันไปขึ้นบนเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเล่นบนล่างก็สิได้คือเก่าเนาะค่ะ เมื่อนี้เฮาก็มาตามต่อแนวทางของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิว่างแนวทางให้ ตัวใดงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้ เฮาก็มาฟังนำกันเนาะค่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วเสียงอาจสิบ่ดีปานใดเนาะค่ะอาจสิคุกคุกคักคัก เพราะว่ามันเป็นน้ำคลื่นน้ำอากาศเนาะค่ะ เอาเฮาก็มาฟังแนวทางจากอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นพร้อมกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอู
สวัสดีครับผม เป็นได้สำบายดีทุกคนทุกคนบ่
สำบายดีคุกคนอยู่
เอฟ ซีและแอดมิน ทุกทุกคนสวัสดี
ขาด ขาดแนวเดียว ขาดแนวเดียว
อ่า อ่า แม่นอยู่ใส่คือกันละ <laughs> ปัญหาแนวเดียวละทางไหนก็ได้คือกันนี่ละ
จ้า
ลำบากลำบากเอาเอามาเข้าตอนเอามันสัญญา นี่
จ้าจ้า
อันงวดเอางวดนี่ละ
เอางวดนี้เนาะสามตัวเด็ดเด็ดๆเนาะ
มันมันงวดนี้ทุกคนทุกคนละโชคดีทุกคนทุกคนจะดอกเอาสดเลขเด่นเอา เอาเลขเด่นเอาไปก่อนเด้อ
ค่ะ
เลขเด่น แปดหนึ่งสี่เด้องวดนี้เด้อ
ค่ะ เลขเด่น
มีเสียง
เลขเด่นแปดหนึ่งสี่เนาะค่ะ
เลขเด่นแปดหนึ่งสี่เด้อ
ค่ะ
มีแปดมีหนึ่งมีสี่
มีเสียงบ่
มีมี
แห่ง อากาศน้ำคืน อ่าเอาเลขสองตัวบนเท่า
แปดหนึ่งสี่
สองตัวบนละ หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่เอาย้ำให้ หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ แล้วก็เน้นให้กะ หกหนึ่งเก้าสี่เน้นนะ
ค่ะ
ตรงๆเลย หรือสิกลับไปแล้วแต่
ต้น
เอฟ ซี เด้อ เอาสองตัวล่างกะ แปดหนึ่งแปดสอง เก้าหนึ่งเก้าสอง เน้นกะ เก้าหนึ่งเก้าสองนะเน้นนะนะ
ค่ะ
ล่างตรงๆเก้าหนึ่งเก้าสองนี่ละเก้าสองอันเน้นมันนำมันตัวนี้ละ สามตัวบน สามตัวบนนี่ ห้าสองเก้า หกสองเก้าเจ็ดสองเก้า เจ็ดห้าเก้าเน้นกะเน้นห้าสองเก้าในละตัวเดียวเนี่ย ล่องกะเจ็ดห้าเก้านั่นนะ
ค่ะ
เล่นต้นเตียงไว้หรือว่า เอฟ ซี สิจับหมุนใช้กันก็ได้เลขกันเนี่ยมันเป็นเลขสี่ตัวนึงเนี่ยเลขเนี่ยสี่หาตัวนึงเนี่ย ห้าสองเก้าเจ็ดหกเนี่ยเผลอๆมันสิมาในนี่สองตัวเลย เอฟ ซี เพิ่นสิจับหมุนใช้กันเอาก็ได้
วันบางหันได้หลายปานใด
เอาเลข <laughs> ได้แต่พ่อใส่ซื้อกับเขาเดือนบวชนี่ละ เอาเลขหกตัวเลขหกตัว
จ้า
หกตัวกับ เก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปด
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดขั้นวิธีจับกะเก้าเจ็ดศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งจังเสียวิธีจับมันนะจับง่ายๆหน่อยๆตัวนี้ละ
บ่บ่จับเอาหลายตัว
อันนี้บอกตัวหลายตัวดอก หรือ มักเก้าเจ็ดเท่ากับมันไม่ยืนอยู่ในเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าก็ว่าไป เท่ากับ เบิ่งไปตามมันนี่ละ หรือแล้วแต่เพิ่นที่จับดอกว่า เอฟ ซี แล้วแต่แต่ว่าเลขนั่น เลขงวดนี้ว่าบ่หลุดแล้วอันแปดสองเก้าสองเนี่ยแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย งวดนี้นะ สามตัวอย่าลืมเด้อเหรียญติดไปแน่ ติดไปแน่เพราะว่าเลขสามตัวนี้ มันมันมีอยู่เลขกันเฮ็ดออกมาเดี๋ยวนี้นะ มาถึงเว้าสู่ฟังเว้าสู่กันฟังว่าบ่แม่นบ่ลงดอก
ค่ะ
ลง ไป เอฟ ซี สิว่าเลขหลายตัวแท้เพราะว่าสิมาด่ากันอีกละแต่ว่าสิซื้ออยู่ดอก
อืม
สิเริ่มแต่งวดนี้ละเพราะว่าเลขเฮ็ดออกมาแล้วมันเป็นเลข เลขเขาสืบกันนี่ละสามสิบหกชุดสามสิบหกชุดตัดออกเลยสิบหก สิเรียน ปีกายมาถือถือว่านี่ก็ถืออีกตรงตรง ขั้นถือตรงสายบนนี่มันก็สิล่างเป็นตัวกลับจังสินะ เนี่ย เฉพาะปีหกห้านะเพราะมันเป็นเลขต้น ที่เรียนเพราะว่านี่ล่ะสิไป เรียนปราบฟิลิปปินส์เดี๋ยวนี่ล่ะไปปราบฟิลิปปินส์เนี่ย เดี๋ยวนี่ละที่ save ไปก็ save ไปเลยล็อกไว้เลยเพราะว่า ขั้นได้สมมุติว่าเจ้าได้เลขเด่นน้ำหลวงพ่อมา หลวงพ่อให้สองเจ็ดเจ้าก็มาเล่นสองเจ็ดจ้ะเจ้ามาหาเลขหลักสองเลยมีสองจักตัวนี่ สองไม่จักตัวเอาออกมาเล่นหมดเลยแต่ว่าโต๊ดไว้ ได้กินกลมๆงวดนี้ละสิเล่นงวดนี้ละ
จ้า
งวดนี้งวดนี้มันเป็นงวดที่ห้าบ่ฮะเดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม สี่ห้างวดที่หก ที่มันเข้าไปว่างวดที่หกนี่ในพระเบิงในสุดต้นนี่นะงวดที่หก งวดที่หกนั่นละ
ค่ะ
เจ้าให้หาตัวพวงเลยเลขหาสองเก้าเนี่ยมันมันมันเข้ามาหาสองเก้านี่หาตัวใส่เลย เจ้าสิเป็นห้าสองสองเก้าห้าเก้านั่นมันจะเลขคือสามสุดหนึ่งดอกนั่นละ จัดออกมาไม่ได้คือสามสุดนั่น ก็ในจำนวนสี่ตัวนี่ละเลขสามตัวนี่ แต่ว่าอย่าถิ่มเด้อหกสองเก้าเจ็ดสองเก้าอย่าไปถิ่มเด้อเผลอๆมานำกันอาญะดิ แต่ว่า เลขเด่นนี่เข้ากันแล้วแล้วก็เลขฟันนั่นน่ะ ฝันจังได้ไปฝันจังสั่นเขาละว่าเลขสิออก แปดสี่แปดห้าแล้วว่าแม่นบ่วะ แต่ว่าบ้านเจ้าในบ้านเจ้าในเก่าเด้ไปเห็น
เอาว่า
มีแต่เก่าๆนะสมมุติเก่าๆนี่เพราะว่าเลขตัวเก่าสิกลับมาน่ะ เลขตัวเก่ากลับมามันหยังยายเจ้าจำได้ว่าเลขมันออกหยังสองห้าแปดบ่
แมน
สองห้าแปด นั่นละ นั่นละสองห้าแปดเลขล่างมันออกหยังแปดสามบ่ยายนั่นละ เพราะว่าคอยเห็นเจ้านายเก่าๆเจ้านายคอยเจ้านายเก่ามันต้องเป็นตัวเก่ามาอีกแล้ว เลขเก่านั่นละ คอยฝันเมื่อคืนคอยเอาสุเจ้าฟังอันนี้มาเลขกันแปด ว่าแปดห้า แปดห้าแปดสี่ไปครับคอยคอยกันเลยว่าเอาขั้น ขั้นบนเนี่ยมันสิออกกันแปดห้าห้าแปดแปดสี่สี่แปดล่างก็สิออก หกแปดแปดหกตัวให้วางสิแม่
อืม
คือว่าหมู่พวกมากเข้าไปปั๊บประตูมันพัง คอยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวประตูบักงี้ได้ประมาณสามเมตรพุ่นได้ประตูคอยดึงกันผู้เดียว เฮ็ดจังซี่ดึงขึ้นมาได้คือเก่าแหม่ก็สิว่าประตูก็เป็นแปดคนก็สิเป็นหกกันว่าล่ะ
อืม
บัดเข้าไปในบ้านอีกพุ่นทั้งเครื่องพุ่น มีเจ้านายมีคุณนายอยู่หั่น คอยถึงว่า บัดเด็กน้อยเว้ากันว่า เลขเว้ากันเรื่องเลขนี่ละกับเจ้านาย มันสิว่ากันแปดห้าห้าแปด ไม่ห้าแปดแปดห้ากับแปดสี่สี่แปดเด้นั่นละวางสิแหม่
อืม
บัดนี้ข้อยก็เลย ขั้นบนออกห้าแปด สี่แปดนั่นข้างล่างก็สิออกแปดหกหกแปดตัว จังสั้นแล้วระวางสิแหม่คำฝันแหม่ว่าได้ฝันยาวฝันหยังเด้
อืม เอาบัดนี้
คอยกันกินเขาแล้วครับ อันนี้เขาคุยกันว่าบ่แม่นได้คุยกันให้ฟัง อันชุ่มลงไปเฮากันลงตรงนั้นล่ะ
บัดนี้สรุป
ลงที่มันคือกัน
สรุปให้แน่บัดนี้ มันถ่ายคลิปแล้ว
คือเจียวยาวๆวันนั้นฉันเลยบ่ อ้าวสรุปก็ <laughs> เอาธรรมศาสตร์ลดไป
อืม
เอาใกล้ๆมือเดี๋ยวเสียน ที่เน้นให้ดอกแต่พุ่มเก่านี่แล้วขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆกันเด้อไปทางใดก็เอาให้มาระระมัดระวังเด้อ เอฟ ซี แอดมินเดินทางขอให้รอดปลอดภัย เป็นสงกรานต์แล้ว
ค่ะ
อ่าที่จริงของการเอาออกมาในกันยินไลเขาก็สิเล่นกันอยู่ดอกมาเด้อ เอฟ ซี เอาแค่นี้ละแค่นี้ละ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุค่ะ
สิไปนอนได้บัด นอนได้เดี๋ยวนี้
จ้า ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุ
อ่า จ้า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 
ที่มาให้แนวทางมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ นี่คือแนวทาง เลขของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ เพิ่นกะ เน้นให้หกหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะ บน ล่างเพิ่นกะเน้นเก้าหนึ่งเก้าสอง สามตัวเพิ่นกะเน้นให้ ห้าสองเก้า เจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะสำหรับเลขหกตัวของเพิ่นก็มีเก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดเนาะค่ะ เลขฝันของเพิ่นเพิ่นกับฝันได้ แปดสี่แปดห้าแปดหกเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มากระจัดขัดกระพานเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ